แพ้หิน แพ้หิน ตัวนี้หรือเปล่า โอเค เดี๋ยวผมแวบแป๊บหนึ่ง ก็ให้น้องชายเล่นไปต่อนะ Ready ตึ๊ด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  Airport โอ้โห 1,001โอ้โห โอ้โห ต้องยิงเข้าไป โอ้โห คิดได้ไงเนี่ย โอ้โห กระจกแตก ดู ได้ถังอีมา สุดยอด ไป เออ เออ มันเกิดใหม่ รับฉากก็เกิดใหม่ ข้างล่างมีอะไรไหม ไม่มีอะเป็นเหว แล้วจะกลับขึ้นไปได้ไหม โปรดติดตามชม โอเค กลับขึ้นมาได้ อ๋อ สุดยอด
นึกว่ามันจะมา
ไปนะ
นึกว่าจะมา
นึกว่ามันจะมาใหม่ รับฉากอะเหรอ ตึ๊ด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 
นี่แหละ
ต้องยิงไอตัวถังแก๊สใช่ไหม ไฟ ต้องมี อาวุธพิเศษป่ะ ไม่ต้องใช่ไหม แล้วเราจะโดนระเบิดไปด้วยไหม เออ ไม่โดนนะ อาบ แค่อาบอะ มีเยอะกว่านั้นอะไรตรงไหน
ฉากต่อไป
อ๋อ ฉากต่อไปที่มันคล้ายๆอย่างนี้ใช่ไหม ที่มีวัตถุไวไฟ โอ้โห คล่องแคล่วว่องไวมาก ระวังจับ โดนมันจับ มีอัพอยู่ข้างบน โอ้โห ไปอัพ อัพ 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 โอ้โห สุดยอด อัพ โอ้โห ได้อัพอีก โอ้โห ฉากช่าง นะ อ้าว มันล่วงใช่ไหม ยืนอยู่นานแล้วมันล่วงไปเลยฮะ ไม่รู้ นึกไม่ทัน ครึ่งฉากใช่ไหม โอเค นี่ระเบิดแล้วถูกไวไฟ โอ้โห ตูม ได้อุปกรณ์ใหม่อะสำหรับแปลงร่างจากเมกาแมนธรรมดาเป็นเมกาแมน X นั่นเองนะ เป็นชุด ได้หมวกใช่ไหม หมวก นี่มงได้นะ มง ทำลายอิฐบล็อกที่อยู่ข้างบนอ๋ออย่างนี้ โอเค โอ้โห สุดยอด โอ้ ท่าเบรกแดน อัพ โอ้ยิ่งหลังๆก็ยิ่งมีอะไรเยอะขึ้นเนอะ แบบว่าเราก็ยิ่งเก่งขึ้นด้วย แล้วก็ฉากก็ยากขึ้น แล้วก็ดูมีอะไรอ่ะ โอเค สวยงาม แล้วก็ชุดเราก็ดูดีขึ้นนะ อ๋อ มีดีไซน์ เก็บเข้าทางอี้ ข้างล่างมีอะไรไหม ไม่มีนะฮะ ระวัง รีบไป สุดยอด ว้าว สวยงาม เหมือนเป็นอยู่ในบนเรือบินของ พวกวายลายอ่ะ ว้าว ไปไหน ไปไหน โอ้โห อินซีฮะ อินซีเหล็ก ใช้ชุดของ ไม่ใช่ ไม่แพ้นะ เพราะมันไม่ชะงัก เป็นตัวธรรมดาจะดีกว่าเปล่า เอาตัวนี้แหละ โอเค ลุยเลย โอ้ ลบ ก็คือมันแค่ดันเรานะลมเมื่อกี้ไม่ทำความเสียหายนะ โอเคเปลี่ยนเป็นตัวธรรมดาแล้ว โอเค ชาร์จไม่มีชาร์จ นั่นเอง โอเคอยู่ในช่วงต้องหลบโอ้โหหลบเก่งมากไม่โดนเลย ดีมากเห็นไหมมีการชาร์จโอ้ยนกนกนกหลบหลบได้ โหยเหมือนจะชนะได้โดยไม่ต้องพึ่ง ก็เรียกว่า จุดอ่อนจุดแข็งอะไรเลยนะฮะ ชนะได้อ่ะ โอเค เออ ช่องแคบอะเหมือนรู้ทางเลย เล่นเมื่อ 23 ปีก่อน <laughs> เออ อีกทีเดียว ชนะ ชนะโดยไม่ต้องพึ่ง อาวุธพิเศษนะ ใช้ตัวเมกาแมนธรรมดา เมกาแมนที่กำลังจะเป็น X <laughs> มีหมวกกับขามาเท่านั้นเอง โย